สวัสดีค่ะ ปิงปองนะคะเวชกาเพชรสุขค่ะจากแบรนด์ Bowers and Wilkins ค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่นุกค่ะ จากร้าน Lennshop ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นุกพี่นุกคะปองมีคำถามอยากจะถามพี่นุกค่ะคำถามแรกเลยทำไมพี่นุกถึงเลือก
ครับ สวัสดีครับ จ้ะ
Bowers and Wilkins คะ
ในโลกนี้มีลำโพง high-end เนี่ยอยู่ไม่กี่เจ้าหรอก Bowers and Wilkins เนี่ยคือหนึ่งในความต้องการของคนที่ต้องการอะไรที่เป็น high-end แรงบันดาลใจต่างๆ ที่ B&W เป็นคนสร้างเอาไว้เนี่ยมันถึงขนาดว่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับวงการ B&W เนี่ยได้สร้างไอคอนหลายๆตัวเอาไว้ในวงการมากมาย รวมถึงคุณภาพของลำโพงเนี่ยในระดับ reference อย่างซีรีส์ 800 ที่ใช้งานในห้องอัดเป็นหนึ่งตัวเลยที่ใช้อ้างอิงในการบันทึกเสียง ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรที่เป็นความสมบูรณ์แบบมีในระดับอ้างอิงเนี่ย
ค่ะ
B&W เนี่ยถือเป็นหนึ่งแบรนด์เลยที่จะตอบสิ่งนี้ได้
ชื่นใจแทน
นั่น
Bowers and Wilkins มาก ๆ เลยนะคะ คือปองอ่ะได้ยินมาว่าจริง ๆ แล้วการใช้งานของ Bowers and Wilkins เนี่ยง่ายมาก ๆ เพียงแค่เรามีลำโพง Bowers and Wilkins และสมาร์ทโฟนดี ๆ เราสามารถฟังเพลงระดับ High End ได้เลย
ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ใช่ไหม
จริงๆแล้ว B&W เนี่ยตอบโจทย์ทุกตลาดเขามีตั้งแต่ในตลาดระดับ
ค่ะ
high-end ซึ่งอาจจะใช้งานยุ่งยาก
อ่ะฮะ
นะครับวันนี้ถือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของ B&W ที่เรากำลังพูดว่ามันใช้งานง่ายเนี่ยมันจะต้องเป็นเฉพาะตัวนี้มันคือ
อ่าใช่
Formation ไอ้ Formation เนี่ยคือหนึ่งตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้งานมันได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
โดยที่ได้คุณภาพเสียงแบบที่ B&W ต้องการจะให้เป็น
อ่า
เอาเป็นว่าถ้าเราอยากจะมีซีรีส์800 มีซีรีส์700 มีซีรีส์600เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายมาประกอบกันเพื่อให้มันสมบูรณ์แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้คุณภาพเสียงของ
อ๋อ
B&W ที่ง่ายกับผู้ใช้ตอบโจทย์กับการฟังเพลงในสมัยใหม่
ใจ
รูปแบบการ stream การใช้งานในบ้านเราก็ไม่อยากได้อะไรที่มันรกรุงรัง
อ่ะใช่
B&W Series Formation เนี่ยถือเป็นคำตอบตรงนี้เลย
ก็คือตัว Formation Series
ก็ Formation ก็เรียกว่ามีให้เราเลือกตรงกับความต้องการของเรา อย่างเราอาจจะเริ่มด้วยตื่นเช้ามาแล้วก็เจอกับ
อ่ะฮะ
Flex อย่างเงี้ยเอาวางไว้บนหัวเตียงตัวน้อยใช้เทคโนโลยี
อ่านี่เป็นตัวน้อย
DSP เนี่ยเก็บ character เสียงที่ต้องการให้มันเป็นเนี่ยแล้วก็ใส่เข้ามาใครอยากง่ายๆกับ B&W แล้วเริ่มต้นเริ่มที่ตัวนี้เลย
อ่า
20,000 ต้นๆไม่หนักแล้วง่ายแล้วก็อร่อยเลยเอาเรียกอย่างนั้นแหละรสชาติแบบนี้ที่
ไม่หนักด้วย เอ๊ะหิว
B&W ต้องการ
หิวเลย
ใช่
<laughs> หิวเสียงเพลงเสียงเพราะๆเสพสุนทรีในการฟังเพลง
หิว เรากำลังหาเชฟคนหนึ่งมาปรุงอาหารให้เรา
อ่า
เชฟคนนี้ชื่อ B&W
เออฟังแล้วเข้าใจง่ายขึ้น
ใช่เราต้องการกินรสชาติที่ B&W อยากให้มันเป็น
อืม
แล้วเราก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้
โอเค
พอเรารู้ว่าเนี่ยเบอร์หนึ่งอร่อยแล้วเราอยากจะไปไหนต่อล่ะก็กลับมาเดิมแล้วเราก็ขยับขึ้นครับ
ขยับขึ้นมาหน่อยเป็น
ดีไซน์เก๋ๆแล้วก็เรียกว่า ได้ character ของ B&W เต็มเปี่ยมแต่ว่าในปริมาณที่มากขึ้น
แต่หนูรู้สึกว่าดีไซน์ของ Bowers and Wilkins นี่คือสวยมาก
นำเสนอความแปลกใหม่แล้วก็ถือเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งที่
ตกแต่งบ้านได้เลย
ตกแต่งบ้านได้เลยใช่แล้วก็ใครที่อยากจะได้ดีไซน์ไม่จำเจเอานี้แล้วกัน
ใช่ ไม่ได้เป็นแค่แบบลำโพงปกติทั่วไป
ใช่ แล้วก็ยังอยู่ในคุณภาพเสียงที่ B&W อยากจะนำเสนอออกมาเนี่ยจริงแล้วเจ้าเนี่ยนะมันสามารถที่จะเอาไปวางไว้บนโต๊ะก็ได้หรือจะประกอบกับขาก็ได้แยกส่วนกัน
อ๋อก็คือแยกส่วนได้
เราแยกส่วนได้มีให้เราเลือกถ้าเกิดเรามีโต๊ะวางเราก็เอาตัวนี้วางไปได้เลยแล้วก็กำลังขับเนี่ยเพียงพอสำหรับห้องทำงานทั่วๆไป
ค่ะ อ๋อ อย่างนี้สำหรับคนที่อยู่คอนโด เป็นตัวนี้หรือตัวนู้น
ที่มีพื้นที่ ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยจริงๆแล้วนั้นนะผมมองว่าโต๊ะห้องทำงานเล็กๆเหมาะสำหรับตัว
อ่า
Flex นะ
ค่ะ
วางไว้หัวนอนอย่างที่ว่าไป
โอเค
ตื่นเช้ามารับอรุณกล่อมนอนตัว Flex นั่นนะเหมาะแต่ถ้าอยากได้อะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แนะนำตัวนี้1 ตัวและจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ประมาณนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำก็คือเจ้านี่
ตัวนี้ ค่ะ
Sapling ประมาณ10 ปีได้แล้วเท่าที่ผมรู้จัก Sapling มาสมัยก่อนเนี่ยโมเดลแรกเนี่ยมันจะมีช่องวาง
อ่า
iPod นะแล้วก็พัฒนาจากตรงนั้นแหละตัวที่เรียกว่ากวาดรางวัลเยอะคือตัวนี้ Sapling นึกอะไรไม่ออกเนี่ยเราอยากได้ B&W ที่เก๋สวยดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ
ใช่มันเหมือนเรือ
B&W เองที่ให้กำเนิดซีรีส์นี้ขึ้นมา
อ๋อ
คือถ้าไม่มีตัวนี้จะไม่มีตัวอื่นเลย
ก็คือต้นกำเนิด
เนี่ยคือต้นกำเนิดเลยของซีรีส์
อ๋อ
Formation ก็คือใครที่อยากได้อะไรง่ายๆและได้ความเป็น B&W เป็น character ที่แท้จริงโดยควบคุมโดย B&W เองเนี่ยคือต้นกำเนิดเลยแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกตัว
อืม
พอตัวนี้ประสบความสำเร็จมันก็มีตัวอื่นตามออกมา
แต่ว่าการใช้งานก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแล้วก็ตอบโจทย์กับเทคโนโลยีปัจจุบันการที่เรามีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มันสามารถส่งคุณภาพเสียงดีๆออกไปได้ถ้าง่ายๆเลยคือบลูทูธนะเดี๋ยวนี้มันจะเป็นอะไรที่มือถือมีทุกเครื่องอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเราอยากที่จะให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นไปแล้วก็รองรับกับรูปแบบการ
อ่า
stream ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Tidal Spotify Apple Music เนี่ยตัว
ค่ะ
B&W ตอนนี้เนี่ยว่าทุกตัวแล้วที่เป็นในซีรีส์ Formation เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำตรงนั้นได้
อือฮึ
ก็ลงแอปพลิเคชันง่ายไม่ได้ใช้ยากเลยก็สามารถลงได้ทั้ง iOS และก็ Android
อืมง่ายมากๆเลยสะดวก
ก็สามารถติดตั้ง ใช่ง่ายๆก็เรามีหลายๆตัวในบ้านก็ได้แล้วก็สามารถที่จะกำหนดโซน
ก็ได้ อ๋อ
สำหรับ B&W ตัวนี้อาจจะไว้ที่ห้องทำงานตื่นเช้ามาเจอ Flex วางอยู่ข้างหัวเตียง
อ๋อที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ
multi-room
multi room ก็ได้ใช่
เทคโนโลยีตรงนี้ก็รับเรียบร้อยแล้วก็รองรับ
ไม่ต้องแย่งกันฟังเพลงเพลงเธอเพลงฉันเราแยกกันฟังได้เลย
ก็ได้ก็สามารถตรงนั้นได้
<laughs> ตื่นเช้ามาอยู่ในห้องนอนเราอยากฟังเพลงรับอรุณเบาๆแล้วพอเราเดินมาห้องนั่งเล่นเราอาจจะเปลี่ยนอีกมูดนึงก็ได้เลย
ใช่กับ Flex ใช่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าคุณภาพทีวีเนี่ยดีมากเลย แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดเลยของทีวีก็คือคุณภาพเสียง
เสียงใช่ไหม
ที่ออกจากลำโพงทีวี ยิ่งบางลำโพงก็ต้องยิ่งบาง
เลยเป็นเหตุผลว่า
ถูกไหม ใช่
ทำไมเราถึงต้อง
มี soundbar
มี soundbar
และแน่นอนถ้าเราอยากได้คุณภาพเสียงแบบ B&W B&W ก็มี soundbar ด้วย ตอนนี้มันจะมีอยู่ 2 ตัว
ค่ะ
คือถ้าเราอยากจะได้ในซีรีส์ Formation เนี่ยก็จะเป็นตัวล่าง
ตัวล่าง
ตัวนี้ก็คือตัว Formation Bar Character ลักษณะเสียงเนี่ยจะอิงไปทางในตระกูล Formation ก็คือเน้นไปที่ความง่ายรูปแบบ
อือฮึ
ดีไซน์เก๋สวย สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว Subwoofer ของทาง Formation ได้ด้วยรุ่นเบส
อ่าใช่
ส่วนถ้าใครที่เน้นอินกับการดูหนังนะครับแล้วก็โดยเฉพาะ Netflix ตอนนี้ไอ้เจ้าเนี่ยจะเป็นหนึ่งตัวที่สามารถที่จะถอดเสียง Dolby Atmos ได้
ฮะหมายถึงว่าเราสามารถแยกเสียงได้
ใช่
โอ
ปัจจุบันเลย
้
Netflix มันจะนำเสนอ
ใช
ในรูปแบบที่มีเสียง
่
Dolby Atmos ตรงนี้เราก็สามารถใช้ตัว
ค่ะ
Panorama ตัวนี้ในการถอดรหัสเสียง Dolby Atmos ได้ถือเป็นจุดขายของเขา
ก็เหมือนจะทำให้เราแบบได้ยิน
ใช่
เสียงต่างๆคือชัดขึ้น
อยู่ เหนือหัวเราได้
อ๋อเหมือนถ้าเป็นเสียงแบบหนังแบบเครื่องบินผ่านปุ๊บเราก็จะแบบ
ใช่
เฮ้ยเครื่องบินผ่านหัวเราไปเมื่อกี้
ใช่เพราะมีการบันทึกเสียงทางด้านแนวตั้งเลยอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่า
อ๋อ
Dolby Atmos ทำให้เรารู้สึกถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนจากรูปแบบเก่า
ค่ะ นี่ก็คือความพิเศษของสองตัวนี้ที่แตกต่างกัน
ใช่ ตัวนี้ก็
นี่อันนี้ก็คือเป็นตัว
ท็อปสุดของซีรีส์
ท็อปสุดของ
Formation
Formation อันนี้คือ Formation Duo
ใช่แล้วใครที่อยากได้รสชาติเต็มเปี่ยมของความเป็น B&W เป็นตัวหนึ่งที่ได้แรงบันดาลใจแล้วก็ได้เทคโนโลยีที่ครบครันเลยสำหรับในซีรีส์นี้นะแล้วก็แรงบันดาลใจเจ้าจุกเนี่ยมาจากซีรีส์800ซีรีส์ 800เนี่ยถือเป็นซีรีส์ระดับ
ค่ะ อ๋อ
reference ที่ใช้ในห้องอัด
โอ
ใน้ห้องบันทึกเสียง
คือเรียกได้ว่าเอามาจากซีรีส์ที่ใหญ่
ใหญ่เบิ่มสุดเลย
เลย ใหญ่เบิ่มสุดมาเป็นตัวกระทัดรัดตัวนี้
ก็ ใช่ถ่ายทอด DNA ตรงนั้นมาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยใครเห็นลำโพง B&W แล้วเห็นไอ้ท่อนจุกเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
จะนึกถึง B&W เป็นยี่ห้อแรกๆที่เหลือคนอื่นเขาทำตาม
อ่า
ผสานกับเจ้านี่เลยกรวยแบบ Continuum เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสูงสุดใน B&W ตอนนี้เหมือนกันก็คือใช้ในซีรีส์800
ค่ะ
เหมือนกัน ก็ถ่ายทอดพันธุกรรมนั้นเนี่ยเอามาใส่เอาไว้
อ๋อ เอามาใส่ในนี
ในดูโอเต็มเปี่ยมกับความเป็น
้
B&W นะในซีรีส์นี้
ค่ะ
ใครที่อยากได้อะไรง่ายๆ
ค่ะ
นั่นแหละครับแล้วก็ได้เสียงเนี่ยก็ต้องซีรีส์ต้องตัวดูโอนี่เลยถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของซีรีส์ Formation เขาจะมาพร้อมกับขาตั้งพิเศษของเขา
อ่า
ตัวเนี้ยมันมีกิมมิคซ่อนอยู่เหมือนกัน
อ่า
เดิมๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ลำโพงตัวเนี้ยเป็นแบบ
ค่ะ
เดี่ยวๆก็ได้แต่ก็ไอ้กิมมิคที่ซ่อนอยู่ในขาตั้งตัวนี้คือเขาเป็น
ค่ะ
เป็นโลหะมันสามารถที่จะช่วยระบายความร้อนด้วย
อ๋อ
แล้วก็ ดีไซน์ของ B&W ตัวเนี้ยเพื่อให้มันสวยงามมันก็จะสอดรับกับขาตัวนี้นะครับนอกจากใช้ระบายความร้อนแล้วเนี่ยซึ่งมันจะช่วยระบายความร้อนได้มากกว่าเดิมถึง
ขอแอบ
20 องศาเลยนะ
การระบายความร้อนนี่มันทำให้เสียงมันดีขึ้นหรือว่ายังไง
ทีนี้เวลาวิศวกรเขาออกแบบเนี่ยเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่จะเป็นปัญหาแล้วก็คือเรื่องความเพี้ยน
ค่ะ อ๋อ
ความเพี้ยนถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้นมันจะเกิดความเพี้ยนขึ้น
ค่ะ หาความรู้ใหม่
นี่คือหนึ่งอย่างเลยที่วิศวกรเวลาเขาออกแบบเขาพยายามที่จะลดความเพี้ยนยิ่งเพี้ยนน้อยเท่าไหร่คุณภาพเสียงมันจะดีขึ้นและการที่เรามีอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ในการช่วยระบายความร้อนเนี่ยมันทำให้ความเพี้ยนโดยรวมมันลดลง
อ๋อ
นี่คือหนึ่งปัจจัยแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้เปิดจนเพี้ยนหรอกแต่ว่าด้วยดีไซน์ด้วยประโยชน์ของมันเนี่ยเรียกว่าเหมาะสมสำหรับ B&W Duo ตัวนี้
ค่ะ อย่างนี้ค่ะพี่นุกคะถ้าสมมุติว่าหนูอยากที่จะพกพา เรามีอะไรแนะนำไหมคะ
คือ
เพราะหนูไม่สามารถด้วยพี่คะจะไปหนูจะเอาดูโอไปด้วยอย่างเงี้ยยาก
อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะพกพาเนี่ย B&W เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์สำหรับการพกพาแล้วก็เป็นหูฟังไร้สาย
<laughs> ค่ะ นะ
นั่นแหละด้วย
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูหูฟังไร้สายของ B&W กัน
โอเคค่ะ
จ้ะ หูฟังสำหรับคนที่อยากได้
<laughs>
B&W เดินทางไปด้วย B&W ก็มีหูฟังสำหรับให้เราพกพาไปด้วยได้เหมือนกัน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง B&W กับ McLaren ตัวนี้เป็น PX8
ค่ะ
เรียกว่าเป็นตัวน่าจะท็อปสุดตอนนี้ของ B&W เลย แล้วก็นอกจาก McLaren แล้วเนี่ยจริงๆแล้ว B&W เนี่ยเป็นลำโพงหนึ่งที่ติดตั้งอยู่ในรถแบรนด์พรีเมียมหลายๆ ยี่ห้อเลยทั้ง Volvo ทั้ง
อ่าใช่
BMW
Aston Martin
Aston Martin แหมรถของเจมส์บอนด์นะเนาะก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ B&W เนี่ย
ใช่ไม่ธรรมดา
หลายๆรุ่นที่ติดตั้งอยู่ เรียกว่าเป็นลำโพงที่ได้รับการยอมรับ แล้วถ้าเกิดเราชอบใน character เสียงเนี่ยหูฟัง B&W เนี่ยที่มาพร้อมกับ noise cancelling ตัวเนี้ยทำให้เราได้รับอรรถรสของการเป็น B&W ได้แบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายขนาดตามความต้องการของเราเริ่มตั้งแต่แบบ
ค่ะ
in-ear บลูทูธเล็กๆแกะไม่ได้
อ่า แบบ in-ear
พอยกได้ไหมเนี่ย
แน่ยกมาเลย
ยกให้ดูทั้งแผงเลย เรียกว่ามีหลายขนาดหลายสีสัน
ใช่แกะไม่ได้ด้วย
แกะไม่ได้เขาเป็นตัว stand พลิกคว่ำได้ไหม
เอาอย่างนี้หนูเอากลับบ้านไม่ได้ละ
ได้นี่เอามาทั้งชุดเลย
ฟังไม่ได้แย่ละ
เดี๋ยวเราค่อยแกะกันที่บ้านได้
โอเค
เฮ้ยเขาทากาวนะ <laughs> เนี่ยก็มีแบบ in-ear พกพาแล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี noise cancelling ก็คือ
<laughs> การเสียงรบกวน
ลดเสียงรบกวน ใช่ก็เก๋ไก๋สวยงามหลายสี
ค่ะรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
เป็นตัวใหม่เป็น PX7
PX7 S2E
ใช่เป็นตัวใหม่ก็เรียกว่าเป็น S2 เนาะก็คือภาค 2 ต่อจากภาคแรกก็ถือว่าภาคแรกเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว ตัวนี้ก็มีการปรับปรุง
แต่หนูชอบตัวนี้มากเพราะว่าหนูแอบไปฟังมาแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหม
เสียงดีมากเหมือนใส่เข้าไปแล้วแบบโลกทั้งโลกนี้มีแต่ฉันละมีแต่หนูเลย
คือคอนเซปต์อย่างหนึ่งของ B&W เนี่ยคืออะไรรู้ไหม
ค่ะคืออะไรคะ
แค่แขวนก็เท่แล้ว
ใช่
อย่างเงี้ย
จริงใช่แขวนไปนี่แบบเท่เลย
แขวนสองอันเลยโคตรเท่เลย
สองอันจะเท่ไป
บ้า เนี่ยใช่ไหม
ใช่นี่แบ่งมาให้หนูแขวน
คือแขวนอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ยแค่แขวนก็เท่แล้ว
แค่หันไปไหนแล้วคนอ่านมาเห็นว่าแบบเป็น Bowers and Wilkins ก็คือเท่
เนี่ยคือหนึ่งอย่างแล้วดู high-end ดูหรูดูเสริมภาพลักษณ์เลย
เวลาไปไหนก็เป็นอย่างนี้ของแทนกระเป๋าเลยโชว์แบรนด์
สามารถนี่ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ B&W ให้ได้ นี่แหละ
งั้นเดี๋ยวหนูก็จะไปที่ร้านพี่พี่ก็ให้หนูได้เหมือนกัน
ได้ให้ราคาพิเศษพี่มีโปรโมชั่นให้
แล้วหนูไปไหนหนูก็จะขอราคาพิเศษเขาหมดเลย
เป็นกระเป๋านะคือจริงๆก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าแบบนี้ ก็จะมีกระเป๋าให้ในรุ่นใหญ่ เป็นกระเป๋าสวยงาม
แพ็กเกจจิ้งน่ารักน่ารัก
เป็นแพ็กเกจจิ้งสวยงามดีสำหรับ B&W ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ก็อยากให้พี่นุกฝากร้าน
ก็ของผมเนี่ยจะจริงๆ แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบด่วนๆไถ Facebook Lazada หรือว่า Shopee เนี่ยแล้วก็เจอก็สามารถสั่งซื้อได้เลยเหมือนกันมีขายทุกรุ่นเลยครับสำหรับ B&W ในทุกซีรีส์ทุกผลิตภัณฑ์เราก็สามารถที่จะซื้อได้นะ
หรือว่ามีโปรโมชั่นดีๆต้องแอบไปถามพี่นุกเอง
มีโปรโมชั่น
inbox ไปถามได้เลย
ครับก็เนี่ยก็ขอบคุณมากเลย
<laughs> วันนี้ขอบคุณพี่นุกมากๆเลยนะคะที่มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ